สวัสดีครับผมกอล์ฟ สเปเชียลลิส คาร์อดิโอ นะครับวันนี้นะครับเราต้อนรับรถตู้นะครับเป็นรถตู้ทัวร์คอนเสิร์ตของ Rockstar เมืองไทยนะครับของพี่เสกโลโซนะครับวันนี้นะครับฟิล์มเดิมเนี่ยเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะฮะก็เลยจัดฟิล์มตัวนี้เลยครับเป็นยี่ห้อ Blue Print นะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับในรุ่น แปด เค Series เก้าสิบเก้า นะครับนั่นหมายความว่าป้องกันแสง ยู วี ได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับนี่ครับ ฟิล์มยี่ห้อ Blue Print นะครับนำเข้าจากอเมริกาเลยครับตัวนี้ครับเป็นเซรามิกแท้เลยครับตัวท็อปสูงสุดเลยครับ เวลาพี่เสกเดินทางนะครับไปคอนเสิร์ตจะได้ไม่ร้อนนะครับโอเคครับจะสุดยอดขนาดไหนครับอดใจรอครับสักครู่เดียว โอเคครับนี่ก็คือฟิล์มสภาพฟิล์มเก่านะฮะนี่สิบปีแล้วนะครับ เราทำการลอกฟิล์มแล้วก็เช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ คราบกาว เนี่ยติดมานานมากนะครับ โอเคครับในส่วนของกระจกบานหน้านะครับ เนี่ยลอกออกมาเรียบร้อยนะครับ เราใช้ฟิล์มนะครับของ Blue Print เลยครับนำเข้าจากอเมริกาครับ โอเคครับ ตอนนี้ทีมงานช่างก็กำลังเก็บงานอยู่นะครับ อันนี้เหลือบานหน้าบานเดียวใช่ไหมครับอ่าโอเคอันนี้เหลือบานหน้าบานเดียวนะครับ นี่ครับ คือด้านของคนขับรถนะครับเราจะใช้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ารถพิเศษนี่ทัวร์คอนเสิร์ตกลางคืนด้วยนะครับแล้วก็ในส่วน ที่เหลือนะครับจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ครับ นี่ครับนอกมืดในใสครับ ป้องกันแสง ยู วี นะครับได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ นะครับนอกมืดในใสครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในครับนี่ครับเพิ่มความเป็นส่วนตัวของพี่เสกมากๆเลยนะครับ นี่ฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับว่าเวลาเรา ออกแดดแล้วเนี่ยนะครับ นั่งอยู่ในรถเวลามองออกมาเนี่ยจะรู้สึกสบายตาหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวอดใจรอครับสักครู่เดียวครับโอเคครับรถตู้ของพี่เสกโลโซครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับ กับฟิล์ม Blue Print นะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับนำเข้าจากอเมริกาครับนอกมืดในใสนะครับ นี่ครับป้องกันแสง ยู วี นะครับได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ อันนี้ครับ เพิ่มความดุดันขึ้นไปอีกครับท่านผู้ชมครับ สวยงามมากครับ แปด เค ครับตัวนี้ครับ สวยงามมากครับในส่วนของคนขับรถนะครับเราจะใช้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่เหลือนะครับเราจะใช้ แปดสิบ นะครับ เพื่อความเป็นส่วนตัวของพี่เสกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับ เนี่ยภายในนะครับ มองออกไปนะครับ
Another shot
เนี่ย สว่างมากครับท่านผู้ชมครับ
and show me some love. I wanna get the party going.
เนี่ยชัด มากนะครับ
Ladies to the front.
เนี่ยในส่วนด้านหน้านะครับเนี่ยฮะ
Now let me see you shake it and turn the music up.
สว่างครับ
When the
ป้องกันแสง ยู วี นะครับได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
pour another shot
เพิ่มความเป็นส่วนตัวครับ
I wanna get the
นี่ครับ เห็นนะครับ เนี่ย
stars,
โอเคครับต้องขอขอบคุณพี่เสกโลโซด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจงานติดตั้งล้ำๆแบบนี้นะครับ ติดฟิล์มกรองแสงนะครับนึกถึง Blueprint นะครับนึกถึง สเปเชียลลิส คาร์ดิโอ ครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่เสกโลโซด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Another shot and show me some love. I wanna get the party going.